สวัสดีค่ะ หมอจินะคะทันตแพทย์หญิงจิตภากล้าแข็งนะคะ จากเทศบาลตำบลบางปูนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องการทำความสะอาดช่องปากและฟันปลอมนะคะ ในโครงการพัฒนาศักยภาพอสม.ด้านทันตกรรม ปี 2563 นะคะ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันบ่อยๆ เรื่องการทำความสะอาด ซึ่งจริงๆเราก็ทำความสะอาดตัวเองอาบน้ำแปรงฟันมาตลอดทั้งชีวิตนะคะ แต่มาดูกันว่า ถ้าท่านทำได้ตามนี้จริงๆนะคะ ถือว่าท่านจะเยี่ยมมาก นะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้หรือคลุมๆเครือๆนะคะ ปรับนิดนึงนะคะ ถ้าทำได้ตามนี้อีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า สุขภาพช่องปากของท่านจะดีแน่นอนค่ะ มาดูกันว่าทำไมเรื่องความสะอาดถึงสำคัญนะคะ เพราะว่าโรคในช่องปากนะคะ 90% ขึ้นไปนะคะ เป็นโรคติดเชื้อ ซึ่งองค์ประกอบของการติดเชื้อก็จะมีแน่นอนมีเชื้อโรคสาเหตุนะคะ มีอาหารในที่นี้ไม่ได้อาหารที่กลืนลงคอนะคะ คืออาหารที่ค้างอยู่ในช่องปากแล้วนี่แหละ ซึ่งอาหารตรงนี้ก็จะเป็นอาหารของเชื้อโรคทำให้เขามีเสบียงในการทำร้ายเรานะคะ อาหารและเชื้อโรคมาอยู่ใกล้ๆฟันและเหงือก จึงทำให้ฟันและเหงือกมีปัญหาเรื่องโรคทางช่องปากนะคะ การทำความสะอาดฟันนะคะ ฟันธรรมชาตินะคะ แล้วมีฟันไม่ธรรมชาติด้วยเหรอ ฟันไม่ธรรมชาติก็คือฟันที่คุณเสียตังค์ซื้อมานะคะ นี่คือฟันปลอมนะคะ มาดูเรื่องแรกก่อน ฟันธรรมชาติที่อยู่กับเราจะดูแลเขายังไงนะคะ การทำความสะอาดก็เหมือนการอาบน้ำนะคะทำให้ฟันสะอาดนะคะ ฟัน มีทั้ง ด้านใน ด้านนอก ด้านบดเคี้ยวนะคะ และบริเวณซอกฟัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องทำความสะอาดให้ทั่วถึง การจะทำความสะอาดให้ทั่วถึงก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะ การทำความสะอาดบริเวณพื้นที่สีเขียวเหล่านี้นะคะ สามารถใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดได้ ส่วนบริเวณที่เป็นซอกๆเหล่านี้ล่ะ แปรงสีฟันไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำความสะอาดบริเวณนี้ก็คือจะเป็นแปรงซอกฟัน ไหมขัดฟันนะคะ ตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เราเรียกเขาว่า super floss นะคะ ซึ่งก็คือไหมขัดฟันแบบพิเศษนะคะ ที่มีองค์ประกอบเป็นฟู่ๆตรงกลาง ช่วยทำความสะอาดบริเวณซอกฟัน มาดูเรื่องการแปรงฟันก่อน สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่แรกทำมานานแล้วนะคะ การจะแปรงให้ดี ต้องแปรงให้ถูกวิธี ต้องแปรงให้ทั่ว จะทำยังไงให้ทั่วนะคะ หลักการคือควรจะแปรงเป็นระบบนะคะ จากด้านนอกนะคะ ฟันบนจากด้านนอกทั้งหมดนะคะ ฟันบนจากด้านในทั้งหมด ลงมาฟันล่างจากด้านนอกทั้งหมด และเป็นด้านในทั้งหมดถ้าเราแปรงเป็นระบบนะคะยังไงเราก็ไม่พลาดแล้วก็แปรงทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะจุดอ่อนของเรานะคะส่วนใหญ่แล้วบริเวณที่อยู่ในสุดนะคะที่ติดกับพุ้งแก้มจะเป็นจุดอ่อนที่การแปรงฟันทำได้ไม่ทั่วถึงนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเน้นย้ำตรงนี้เป็นพิเศษ แปรงยังไงให้ถูกวิธีนะคะ เทคนิคการแปรงฟันนะคะเราเรียกว่าเทคนิคขยับปัดเป็นเทคนิคที่ทันตแพทย์ทั่วโลกนะคะใช้วิธีนี้ในการทำความสะอาดตัวเองเพราะฉะนั้นคือวิธีที่ดีที่สุดเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดนะคะวิธีการทำเริ่มจากการวางแปรงนะคะเราจะวางแปรงนะคะขนแปรงเอียง 45 องศากับแนวฟันเพื่อให้ ปลายของแปรงสีฟันนะคะสอดอยู่ระหว่างร่องเหงือกนะคะบางคนคงสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้หมอพูดถึงว่ามีฟันและเหงือกที่จะเป็นโรคได้ทำไมหมอพูดแค่เรื่องการแปรงฟันเพราะเหงือกที่จะมีปัญหาเหงือกที่จะมีการติดเชื้อก็คือเหงือกที่อยู่ บริเวณรอบๆฟันตรงนี้นี่เองเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำความสะอาดฟันทั้งซี่นี้สะอาดเหงือกตรงนี้ก็จะไม่มีการติดเชื้อเพราะฉะนั้นแปรงฟันอย่างเดียวได้ผลรักษาป้องกันทั้งโรคฟันผุและเหงือกอักเสบได้นะคะ กลับมาที่วิธีการแปรงฟันนะคะ วางแปรง ให้ขนแปรงเอียง 45 องศาเพื่อให้แปรงเข้ามาในร่องเหงือกตรงนี้นะคะเมื่อวางแปรงถูกต้องแล้วจะทำการขยับเวลาขยับก็จะขยับเหมือนเราขยี้เบาๆสั้นๆนะคะ 3-4 ครั้งนะคะเหมือนเราถูคราบสกปรกเราจะขยี้เป็นบริเวณนั้นเบาๆนะคะ หลังจากขยี้ตรงนี้เสร็จแล้วเราถึงทำการปัดขนแปรงขึ้นเพื่อให้ด้านนี้เกิดการทำความสะอาดนะคะเพราะฉะนั้นด้านนี้ทั้งด้านก็จะสะอาดนี่คือการขยับและปัดขึ้นนะคะปัดไปทางปลายฟันนะคะ ถ้าวางแปรงผิดนะคะอย่างที่หลายคนทำคือวางแปรงตั้งฉากกับฟันของตรงนี้นะคะและถูไปยาวๆลักษณะเหมือนการเลื่อยต้นไม้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนอกจากฟันเราจะสะอาดไม่หมดแล้วเพราะบางบริเวณไม่มีการสะสมของเชื้อโรคแล้วยังก่อให้เกิด ฟันสึกคอฟันด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการที่เราทำร้ายตัวเราเองนะคะเป็นโรคที่เกิดจากเราทำตัวเองนะคะ หลังจาก การทำความสะอาดด้านนี้แล้วนะคะ ก็จะมีการทำความสะอาด บริเวณด้านหน้านะคะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง ทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงนะคะเนื่องจากแปรงนะคะค่อนข้างจะใหญ่ถ้าเราวางแปรงในแนวนอนนะคะด้านในของฟันเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยถึงดังนั้นเวลาเราแปรงด้านในของฟันหน้าเราจะมีการตั้งแปรงขึ้นเพื่อให้ขนาดมันเล็กลงและจะสามารถทำความสะอาดส่วนโค้งของตรงนี้ได้นะคะด้านในได้ หลังจากแปรงด้านในแล้วก็จะมีเรื่องการทำความสะอาดด้านบดเคี้ยวซึ่งอันนี้ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้วนะคะ ท้ายที่สุดแล้วหลังจากแปรงฟันเสร็จแล้ว กลับมาแปรงลิ้นนิดนึงนะคะซึ่งลิ้นก็เป็นอวัยวะหนึ่งซึ่งมีการสะสมของเชื้อโรคได้เช่นเดียวกันถ้าเราทำความสะอาดครบทั้งฟันและลิ้นนะคะเชื้อโรคก็จะน้อยลงสุขภาพก็จะดีไม่มีกลิ่นปาก การวางแปรงนะคะอย่างที่บอกนะคะ ด้านนอก ของฟันเอียงแปรง 45 องศานะคะขยับขยี้ เบาๆ 3-4 ครั้งและปัดขึ้นนะคะ ด้านในเช่นเดียวกันวางแปรงเอียง 45 องศานะคะขยับเบาๆ 3-4 ครั้งและปัดขึ้นนะคะตำแหน่งเดียวกันนะคะให้ทำซ้ำ นะคะ 5-6 ครั้ง 5-6 ชุดนะคะต่อตำแหน่งหนึ่งนะคะฟันที่นี้ก็จะสะอาดนะคะ ด้านบดเคี้ยวนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านในเห็นไหมคะมีการตั้งแปรงขึ้นเพื่อให้แปรงสามารถทำความสะอาด ได้อย่างทั่วถึงนะคะ ฟันล่าง ด้านนอกนะคะเอียงแปรง 45 องศาขยับเบาๆ 3-4 ครั้งปัดขึ้นทำอย่างนี้ 5-6 ชุดนะคะด้านในนะคะวางแปรง 45 องศาเหมือนกัน ด้านบดเคี้ยวฟันล่าง ฟันหน้า มีการตั้งแปรงขึ้นนะคะแล้วปัดออก นะคะ แปรงลิ้น นะคะ ตรงส่วนของลิ้นนะคะนอกจากเราจะสามารถใช้แปรงทำความสะอาดได้แล้วยังมีอุปกรณ์พิเศษเราเรียกว่าที่ขูดลิ้นนะคะการทำความสะอาดลิ้นทำความสะอาดเหมือนกันนะคะคือกวาดจากด้านใน ออกมาด้านนอกกวาดจากด้านในออกมาด้านนอกเหมือนเรากวาดบ้านนะคะกวาดจากในบ้านออกมานอกบ้านลิ้นก็เหมือนกันนะคะลงเข้าไปที่โคนลิ้นแล้วก็กวาดมันออกมานะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงการทำความสะอาดพื้นผิวของฟันนะคะคราวนี้เรามาพูดถึงซอกฟันบ้างซึ่งตรงนี้นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดซอกฟันนะคะก็จะมีอันนี้คือ super floss ที่กล่าวไปแล้วนะคะเวลาใช้นะคะมันจะมีปลายสองปลายปลายหนึ่งเป็นแข็งๆนะคะอีกปลายหนึ่งก็คือเป็นเหมือนไหมขัดฟันเวลาใช้นะคะเราจะใช้ปลายแข็งๆด้าน A เนี่ยนะคะ นำ สอดเข้าไปที่ร่องแล้วก็สาวให้ตรงฟู่ๆตรงนี้มาอยู่ใต้ฟันแล้วก็เอาฟู่ๆตรงนี้ค่ะถูนะคะที่ฟันนะคะลักษณะการทำเหมือนการใช้ไหมขัดฟันเลยนะคะ ตรงซอกฟันตรงนี้ก็จะสะอาดนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะเราเรียกว่าแปรงซอกฟันนะคะ ไหมขัดฟันนะคะทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้เสริมทำความสะอาดซอกฟันอย่าลืมว่าแปรงสีฟันมีขนาดใหญ่ไม่สามารถจะสอดเข้าไปในซอกฟันได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดบอดของคนไข้ส่วนใหญ่ซึ่งจะมีโรคตรงนี้เสมอไม่ว่าจะเป็นผุบริเวณซอกฟันเหงือกตรงนี้เกิดการอักเสบมีเหงือกร่นนะคะบางทีคนไข้มาบอกว่า ฟันเป็นรูเศษอาหารติดแต่ตรวจดูจริงๆแล้วฟันไม่ได้ผุหรอกแต่เหงือกตรงนี้มันร่นเป็นช่องเป็นโหว่ แล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ยากมากเพราะเราไม่สามารถอุดอะไรแทนเหงือกได้นะคะเราก็ต้องปล่อยให้เป็นช่องอย่างนี้ต่อไปนะคะ มาดูทีละตัวนะคะ การใช้แปรงซอกฟันนะคะ แปรงซอกฟันมีลักษณะคล้ายๆแปรงล้างขวดนมนะคะ เป็นขนๆมันก็คือขนแปรงแปรงสีฟันนั่นแหละ แต่ก็ทำให้มันเล็กลงเพื่อให้ใส่ได้ที่ซอกฟัน หลักในการใช้นะคะ เราใช้สอดเข้าไปที่ซอกฟันนะคะ พยายามให้ ปลายตรงนี้นะคะ หันขึ้น เราไม่อยากให้เขาแทงเหงือกต่ำลงไปให้งัดปลายขึ้นนะคะ วางให้ถูกต้องนะคะ ขยับ 5-6 ครั้งต่อซอกนะคะ ในการเสียบแปรงซอกฟันครั้งหนึ่งจะสามารถทำความสะอาดซอกฟันได้2ซี่พร้อมๆกัน นะคะ และเสียบครั้งหนึ่งจะสามารถทำความสะอาดได้2ซี่พร้อมๆกันนะคะ 5-6 ครั้ง แล้วก็ผ่านไปซอกต่อไป 5-6 ครั้ง แล้วก็ผ่านไปซอกต่อไปนะคะ ในการทำความสะอาดโดยใช้แปรงซอกฟัน อาจจะใช้ยาสีฟันหรือไม่ใช้ยาสีฟันร่วมด้วยก็ได้นะคะ อาจจะใช้หลังจากแปรงฟันทั่วปากแล้วบ้วนทำความสะอาดบ้วนเอาฟองส่วนเกินเสร็จแล้ว แล้วก็เอาแปรงซอกฟันซ้ำทุกซอกเลยก็ได้นะคะ อันต่อไปค่ะคือการใช้ไหมขัดฟันนะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ มีหลายประเภทนะคะ มีทั้งแบบเคลือบแว็กไม่เคลือบแว็กมีแบบเป็นเส้นกลม เป็นแผ่นเทปแผ่นๆนะคะ ซึ่งประสิทธิภาพในการใช้ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ การใช้ไหมขัดฟันเริ่มตั้งแต่การดึงไหมขัดฟันยาวประมาณฟุตครึ่งนะคะ ต้องยาวพอสมควรไม่งั้นเราพันนิ้วไม่ได้นะคะ แล้วก็จะขยับได้ยาก หลังจากนั้น นำไหมขัดฟันมาพันนิ้วกลางนะคะ เพื่อตรึงไว้นะคะ พันนิ้วกลางนะคะ แล้วให้มีระยะห่างตรงนี้นะคะ ประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ หลังจากพันตึงแล้วเป็นเส้นตึงๆแล้วนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นะคะ เป็นตัวจับ ไหมนะคะ จับ เพื่อให้เข้าซอกฟันได้นะคะ จับไหมนะคะ สอดเข้าไประหว่างซี่ฟันนะคะ พอผ่านพ้น จุดสัมผัสของฟันแล้วนะคะ ให้ทำการ โอบฟันนะคะ เป็นรูปตัว C เพื่อให้ไหมสัมผัสกับตัวฟันทั้งซี่นะคะ ถ้าการใช้ไหมขัดฟันนะคะ ไม่ดึงโอบให้ชิดกับฟัน เวลาเราขยับไหมขัดฟัน จะทำให้ไหมขัดฟันบาดเหงือกได้ ก็จะทำให้เกิดโรคเหงือกอักเสบได้เช่นเดียวกัน จะเป็นการทำร้ายเหงือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ทบทวนนะคะ ค่อยๆเอาไหมนะคะ สอดเข้าไประหว่างฟันนะคะ ผ่านจุดสัมผัสของฟันตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นโอบฟันนะคะ เป็นรูปตัว C นะคะ และค่อยๆถูขึ้นเหมือนผ้าเช็ดตัวผ่านขึ้นไปที่หัวฟันนะคะ1ซอกทำ2ครั้งนะคะ เพราะว่าต้องโอบทั้งซ้ายและขวานะคะทำให้ครบ1ซอกนะคะทำ2อย่างน้อย2ครั้งนะคะ นี่คือเรื่องของการทำความสะอาดฟันธรรมชาตินะคะมี พื้นผิวฟันทั่วไปและมีซอกฟันที่เราต้องเก็บให้หมดนะคะ เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของฟันไม่ธรรมชาตินะคะ ก็คือฟันปลอมนั่นเองนะคะเขาก็ต้องอยู่กับเราเป็นอุปกรณ์เสริมของเรานั่นแหละนะคะ อยู่ในปากของเรานะคะ ฟันปลอมคืออะไร จะใส่เมื่อไหร่จะใส่เมื่อเรามีการสูญเสียฟันไปและใส่ทดแทนขึ้นเพื่อช่วยเรื่องความสวยงามเพื่อช่วยเรื่องการบดเคี้ยวเพื่อช่วยเรื่องการออกเสียงการพูดเพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ ฟันปลอมนะคะมีกี่ชนิดนะคะ จริงๆแบ่งหลักๆอยู่2ชนิดนะคะเป็นแบบฟันปลอมติดแน่นและฟันปลอมแบบถอดได้นะคะฟันปลอมติดแน่นนะคะ รูปแรกนะคะอันนี้เราเรียกว่ารากเทียมนะคะมีเป็นการไขนะคะเหมือนรากที่เป็นโลหะนะคะติดกับกระดูกลงไปนะคะไม่สามารถดึงออกมาได้เราเรียกว่ารากเทียมนะคะเป็นฟันปลอมติดแน่นแบบนี้เราเรียกว่าสะพานฟันนะคะจะมีการยึดชิ้นงานตรงนี้นะคะติดกับฟันหัวท้ายของช่องว่าง ไม่สามารถดึงออกได้เช่นเดียวกันนะคะ รูปที่3เราเรียกว่าครอบฟันนะคะก็จะยึดติดกับซี่ฟันที่รักษารากฟันตรงนี้ไปนะคะ ฟันปลอมอีกแบบหนึ่งนะคะเราเรียกว่าฟันปลอมถอดได้ฟันปลอมถอดได้ก็จะมีทั้งฐานโลหะฐานพลาสติกนะคะฐานพลาสติกนิ่มนะคะ ก็จะมีอยู่2แบบหลักๆนะคะ คราวนี้การทำความสะอาดนะคะเริ่มจากฟันปลอมติดแน่นฟันปลอมติดแน่นการทำความสะอาดก็เหมือนกับฟันธรรมชาติเรานี่แหละนะคะ จะต้องทำหลังที่ฟันเราสกปรกฟันเราสกปรกต่อเมื่อเราทานอาหารนะคะก็ต้องทำทุกครั้งหลังทานอาหารนะคะแปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อนะคะ ใช้ไหมขัดฟันนะคะแปรงสีฟันทำความสะอาดได้แค่พื้นผิวเพราะฉะนั้นตามซอกฟันเราก็ต้องใช้ไหมขัดฟัน หรือซูเปอร์ฟอสนะคะแปรงซอกฟันตามเก็บตามซอกฟันด้วยนะคะ สำหรับคนที่ยังมีฟันแท้เหลืออยู่นะคะก็ใช้แปรงซอกฟันนะคะที่บอกไปแล้วนะคะ ซูเปอร์ฟอสนะคะทำความสะอาดบริเวณฟันปลอมติดแน่นนะคะ แปรงซอกฟันทำความสะอาดบริเวณซอกฟันนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะเราเรียกว่า floss threader นะคะหรือตัวนำไหมนะคะตัวนี้นะคะมีลักษณะเป็นบ่วงเวลาใช้เนี่ยเขาจะเอาไหมขัดฟันนะคะสอด เข้าไปในบ่วงนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะเอาก้านตรงนี้ค่ะเสียบเข้าไป คล้ายๆกับ แปรงซอกฟันนี่แหละค่ะแต่ว่าพอร้อยไปฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็จะสาวทำให้ไหมขัดฟันนะคะทำความสะอาดอยู่ข้างใต้ฟันปลอมได้นะคะ ลักษณะของซูเปอร์ฟอสนะคะกับตัวนำไหมนะคะจะเหมาะกับการทำความสะอาดบริเวณสะพานฟันซึ่งเราไม่สามารถเอาไหมขัดฟันสอดลงไปตรงๆอย่างนี้ได้นะคะเราเลยต้องเข้าข้างใต้นะคะสาวมันไปแล้วก็ถูถูข้างใต้ให้สะอาดนะคะไม่งั้นตรงบริเวณนี้จะเป็นจุดที่สะสมเชื้อโรคได้ หลังจากฟันปลอมติดแน่นนะคะจบไปแล้วนะคะฟันปลอมอีกชนิดนึงก็คือฟันปลอมถอดได้นะคะ การทำความสะอาดฟันปลอมถอดได้1ต้องถอดออกจากปากมานะคะไม่ใช่แปรงอยู่ในปากนะคะถอดออกมาก่อนนะคะแล้วก็ฟันที่เหลืออยู่ก็แปรงตามปกตินะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดซอกฟันตามปกตินะคะ การทำความสะอาดฟันปลอมถอดได้นะคะก็จะใช้ แปรงสีฟันนั่นแหละขนนุ่มๆนะคะทำความสะอาดกับน้ำสบู่หรือยาสีฟันที่ไม่มีผงขัดนะคะ ที่ต้องใช้ยาสีฟันที่ไม่มีผงขัดเพราะฟันปลอมนะคะ มันเป็นพลาสติกนะคะการที่เราใช้ผงขัดขัดลงไปที่ฟันปลอมจะทำให้ฟันปลอม 1. มีรอยเหมือนขนแมวนะคะเป็นที่สะสมของเชื้อโรค 2. เกิดการขัดสีก็จะเกิดการสึกของฟันปลอมฟันปลอมก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปแล้วก็หลวมง่ายนะคะเพราะฉะนั้นใช้น้ำสบู่ซันไลต์นะคะหรือจะใช้ยาสีฟันก็ใช้แบบไม่มีผงขัดนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นยาสีฟันเด็กนะคะ ส่วนในผู้สูงอายุนะคะจะมีปัญหาเรื่องทักษะการใช้มือนะคะในการทำความสะอาดควรจะหาภาชนะนะคะรองหรือผ้าขนหนูนุ่มๆรองเผื่อฟันปลอมตกนะคะการที่ฟันปลอมตกพื้นนะคะมีโอกาสแตกหักสูงเพราะฉะนั้นต้องหาภาชนะรองเผื่อพลาดตกลงไปได้นะคะ ถ้า เราไม่ถอดฟันปลอมออกมานะคะบริเวณนี้เราก็จะไม่ได้ทำความสะอาดซึ่งจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและเชื้อราได้นะคะตามความสะอาดก็คือใช้แปรงธรรมดานะคะน้ำสบู่หรือซันไลต์นะคะ ถูทำความสะอาดแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะคะอันนี้เป็นกะละมังค่ะเผื่อพลาดตกถ้าตกลงกะละมังใส่น้ำนะคะเผื่อพลาดตกลงไปก็จะมีน้ำรองรับโอกาสแตกหักก็จะน้อยลง หลังจากทำความสะอาดแล้วเก็บยังไงฟันปลอมนะคะต้องถอดกลางคืนนะคะเพื่อให้เหงือกที่รองรับฟันปลอมได้มีการพักนะคะถอดอย่างน้อย6ชั่วโมงนะคะ ฟันปลอมที่ออกมานอกช่องปากจะต้องแช่น้ำไว้น้ำที่ใช้ก็ควรจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อ ไม่ให้ฟันปลอมเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะการใช้น้ำร้อนหรือน้ำเย็นจะทำให้ฟันปลอมเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะและใส่กลับเข้าไปใหม่ก็อาจจะไม่พอดีนะคะ น้ำตรงนี้ต้องเปลี่ยนวันต่อวันไม่มีการแช่เป็นตะไคร่นะคะ สำหรับผู้ที่มีฟันปลอมนะคะ อาจจะมีอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยนะคะ 1 คือเม็ดฟู่ทำความสะอาดนะคะ วิธีการใช้ก็ เทน้ำให้ฟันปลอมจมนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดฟู่ลงไป มันจะเกิดฟองฟู่ขึ้น ฟองตรงนี้จะช่วยทำความสะอาดฟันปลอมได้ ในบริเวณที่เราอาจจะเป็นซอกหลืบเล็กที่เราอาจจะแปรงไม่ถึงเข้าไม่ถึงนะคะ แล้วก็แช่ไว้ตามที่บริษัทได้แนะนำ บางบริษัทแนะนำว่าแช่ไว้3นาที บางบริษัทก็แนะนำว่าแช่ค้างคืนนะคะ พอแช่เสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะเอาเข้าปากก็ล้างน้ำเปล่าอีกสักทีนึง แล้วก็เอาเข้าปากนะคะ กาวติดฟันปลอมนะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ ในกรณีที่ฟันปลอมหลวม สันเหงือกคนไข้น้อย ไม่สามารถประคองฟันปลอมไม่ได้ ก็จะช่วยให้ฟันปลอมแน่นขึ้นนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นครีมๆนะคะ เราก็จะแตะไว้อย่างน้อย 3 จุดของฟันปลอมเพื่อให้ช่วยยึดอย่างน้อย 3 ตำแหน่งนะคะ ก็คือตัวช่วยนะคะ เวลาทำความสะอาดนะคะ กาวยึดฟันปลอมนะคะ ถอดออกมานะคะ อาจจะใช้ผ้า ก๊อซชุบน้ำอุ่นเช็ด นะคะ แล้วก็แปรงสีฟันแปรง กับน้ำสบู่นะคะ อีกทีนึงก็ได้ ทีนี้เรามาพูดถึงการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุนิดนึงนะคะ ผู้สูงอายุอย่างที่ ได้ทราบกันนะคะ เขามีความเสื่อมจากการเกิดขึ้นจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น อวัยวะบางอย่างก็เสื่อมลงนะคะ จะมีภาวะน้ำลายน้อยนะคะ เนื้อเยื่อในช่องปากก็จะอ่อนแอเป็นแผลง่ายนะคะ ควรให้ผู้สูงอายุนะคะ จิบน้ำนะคะ เพื่อให้ช่องปากมีความชุ่มชื้นนะคะ ในการใช้เลือกยาสีฟันกับผู้สูงอายุนะคะ ควรใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุนะคะ รสชาติของยาสีฟันก็ไม่ควรจะแสบร้อนมาก เพราะว่าเนื้อเยื่อจะบอบบางนะคะ มีโอกาสแสบร้อนได้ง่ายนะคะ ไม่มีสาร SLS นะคะ โซเดียมลอริลซัลเฟตนะคะ พวกนี้จะเป็นสารเกิดฟองนะคะ แล้วก็จะระคายเคืองกับเนื้อเยื่อของผู้สูงอายุได้นะคะ การเลือกแปรงสีฟันก็ควรจะเลือกให้จับถนัดมือนะคะ หัวแปรงนะคะ มีขนาดพอเหมาะไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไปนะคะ ขนแปรงก็คือควรจะมนนุ่ม นะคะ น้ำยาบ้วนปากถ้าจะใช้ก็ควรจะมีฟลูออไรด์นะคะ แล้วก็ไม่ควรจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ตัวแอลกอฮอล์เองนะคะ จะทำให้เนื้อเยื่อแห้งง่าย ซึ่งโดยปกติผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำลายน้อยปากแห้งอยู่แล้วนะคะ ทำให้เนื้อเยื่อเกิดการระคายเคืองได้ง่าย อันนี้เป็นแปรงสีฟันนะคะ ที่เขาปรับมาเพื่อให้ด้ามจับถนัดมือผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยก็คือเป็นแปรงไฟฟ้านะคะ เนื่องจากว่า มันใช้ง่ายถือเฉยๆ ตัวแปรงก็จะหมุนไปนะคะ ในส่วนของแปรงสีฟันนะคะ ในส่วนของยาสีฟันนะคะ ก็เลือกที่มีฟลูออไรด์นะคะ แล้วก็ดูฉลากนิดนึงนะคะไม่ควรจะมีส่วนผสมของ SLS นะคะ เพื่อลดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อในช่องปากนะคะ ในส่วนของน้ำยาบ้วนปากนะคะ ก็เลือกแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ฉลากก็จะเขียนเลยว่า แอลกอฮอล์ฟรีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเราเอง แล้วก็ผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจดูและรับชมตลอดจนจบนี้นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ วันที่ 26 นี้เราเจอกันแล้วตอบข้อสักถามกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ